คลิปนี้นะคะฟ้าจะมาพูดถึงแผนการสอนว่าที่ฟ้าจะสอนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็คือฟ้าจะแบ่งเป็น2 part หลักๆ ก็คือ part แรกจะเป็นในส่วนของ Technical นะคะ แล้วก็ในส่วนของ part ที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Mindset แต่ว่าฟ้าจะเริ่มสอนที่ส่วนของ Technical ก่อน เพราะว่าเผื่อที่คนที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ยังไม่รู้ว่าจะต้องเข้าตรงไหนออกตรงไหนเนี่ยค่ะ จะได้เทรดเป็น แล้วก็จิตวิทยาเนี่ยฟ้าจะลงคลิปให้ทีหลัง แต่ว่าในส่วนของ part Technical เนี่ยฟ้าก็จะมีหัวข้อนะคะ ที่จะสอนเนี่ยหัวข้อแรกเลยมันก็จะเป็นในเรื่องส่วนประกอบของการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่อง mindset เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งฟ้าจะแตะเล็กน้อยนะคะว่า mindset ของเทรดเดอร์ที่จำเป็นต้องมีเนี่ยที่จะทำให้เราเทรดได้อะมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หัวข้อที่2เนี่ยถัดมาจะเป็นในเรื่องของการ MM แล้วก็การนับจุด เพราะว่าการ MM เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้ความเสี่ยงก่อน เราจะต้องบริหารความเสี่ยงให้เป็น เพราะสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวในตลาดคือความเสี่ยงนะคะ แล้วก็การนับจุดเนี่ยเราจะต้องรู้เอาไว้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะเสียหรือเราจะได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ส่วนหัวข้อถัดมาก็จะเข้าในเรื่องของสิ่งที่มันจะเป็นเทคนิคจริงๆแล้วอะค่ะ ก็คือสิ่งที่ต้องรู้ประกอบการเทรดนะคะ พวกข่าว พวกเวลาตลาดเป็นต้นค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการฝึกตีแนวรับแนวต้าน การดูเทรนด์ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ indicator ต่างๆ ค่ะ ที่ใช้ก็จะมีพวก MACD RSI ก็จะมีสอนการใช้งาน Fibo ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ price action หรือ PA นั่นเองค่ะ รวมถึงในเรื่องของ chart pattern ที่จะเป็นในหัวข้อถัดๆไปด้วยค่ะ แล้วทีนี้พอเราจบที่หัวข้อ chart pattern แล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องเอาทั้งหมดนะคะมาประกอบกันเป็นระบบเทรด จะได้รู้ว่าในระบบเทรดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ระบบเทรดหลักๆที่ฟ้าใช้เนี่ยจะมี 3 ระบบนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าเงื่อนไขแต่ละอย่างอะค่ะ ว่าไอ้ที่เราเรียนมาตั้งแต่แรกแนวรับแนวต้าน ดูเทรนด์การใช้ indicator PA Chart Pattern ต่างๆ พวกนี้ค่ะ เราจะเอามาประกอบเป็นระบบเทรดยังไง เราจะเข้าตรงไหน เราจะ stop loss ตรงไหน แล้วเราควรที่จะ TP ตรงไหนนั่นเองนะคะ พอจบในเรื่องของระบบเทรดแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าขั้นตอนในการที่เราจะวางแผนเทรดในแต่ละครั้ง เวลาเราเปิดกราฟมาเนี่ย เราจะต้องวางแผนเทรดยังไงบ้างในแต่ละวัน แล้วฟ้าจะปิดท้ายด้วยหัวข้อที่ว่ารู้จักนิสัยเจ้ามือทองคำนะคะ ว่าพฤติกรรมกราฟเนี่ยหลักๆจะเป็นยังไง เขาจะลากแบบไหน มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไว้รู้ไว้ประกอบการตัดสินใจเวลาที่จะเข้าเทรดได้นั่นเองค่ะ พอจบ part แรกแล้วเนี่ยก็จะมาขึ้นในส่วนของ mindset ฟ้าจะพูดถึงในเรื่องว่าทำยังไงให้เลิกหัวร้อน เทรดแล้ววนอ่างแก้ยังไง การตั้งเป้าหมายจริงๆที่จะทำให้เราสำเร็จในชีวิตแบบที่เราอยากจะได้แบบที่เราใฝ่ฝันนะคะ ต้องทำยังไงบ้าง แล้วฟ้าก็จะพูดถึงเรื่องการฝึกสติ การฝึกสมาธิฉบับเทรดเดอร์ต้องทำยังไง ฝึกไปทำไม แล้วฝึกแล้วมันดีจริงไหม คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ยังไงในแต่ละ EP ที่ฟ้าแชร์ความรู้ให้ทุกคน ฟ้าอยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็จดนะคะ แล้วลงมือปฏิบัติจริงๆนำไปใช้นะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ไปด้วยกันค่ะ